สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ต้องหยิบผ้ามารอนะฮะ เพราะรุ่นนี้จับปุ๊บก็เป็นรอยมือทันทีนะครับ ของเขาเงาจริงๆนะฮะ <laughs> นี่นะครับ มาถึงก็เช็ดก่อนเลยฮะ นี่นะครับ ตัวเครื่องเงาๆนะครับ สวยๆเลยเนาะนะครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะ รอยมือผมเต็มเลยนะฮะ เช็ดออกก็เงาแวบนี่ครับดู นะครับ โอเคเนาะ ตัวเครื่องนี้สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยเนาะ ซื้อไปใส่ Apple ID <laughs> ใส่ Apple ID Line อะไร ID ต่างๆนะของท่านที่ท่านมีอยู่นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องได้เลยเนาะ หรือไม่ถ้าไม่ใส่ Apple ก็ได้นะครับ ก็แค่ใส่ซิมไปก็ใช้ได้งานได้ปกติเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แต่สมัยนี้ก็ทุกคนเนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมี Apple ID หมดนะครับ ถ้าไม่มีก็สมัครได้ง่ายๆนะครับ สมัครทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ นี่ครับตัวเครื่องสวยๆเลยนะครับ iPhone 13 Pro Max สีทองนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ความจุแบตเตอรี่นะครับ สุขภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ 99% นะครับ อึดๆ เหลือๆ ยาวๆนะฮะ ตัวบอกเลยครับตัวนี้ โอเค แล้วดูแล้วนี่ครับ <laughs> มาที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ ปรับ two-tone ได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะฮะ โอเค ขอแสงประมาณนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ดูเครื่องชัดๆหน่อย โอเค นี่นะครับ มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกันนะครับ นี่ครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 128 GB นะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ คือท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้เครือข่ายนั้นได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงระบบเสียงนะฮะ เทสเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียงเข้ามาแบบ เต็มๆนะครับ เสียงมากระหึ่มกระหึ่มมากๆนะครับ ขอเบาหน่อยนะฮะ แสบหูจังเลย โอเคนะครับ โอ้ ขออนุญาตเบานิดนึง โอเคนะครับ ทุกฟังก์ชันทำงานได้ปกตินะครับ มาถึงการ test การถ่ายรูปนะครับ นี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ซูมย่อขยายทางหุบทางหุบได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ปกติเลยนะครับ โอเค จะลอง test การถ่ายรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ถ่ายรูปคมชัดเลยนะครับ ต่อไปเป็นกล้องหน้าเนาะนี่นะครับ กล้องหน้านะครับก็จะถ่ายนี่ครับชัดๆเลยนะครับ แอร์ชัดๆเลยฮะ นี่นะครับชัดมากนี่ขนาดกล้องหน้านะครับยังชัดขนาดนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากๆนะครับ iPhone 13 Pro Max นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ มากันครบกล่องเลยทีเดียวนะครับจะมีเป็นสายชาร์จนะครับแล้วก็มีเป็นคู่มือของเขานะครับนี่นะครับเป็นคู่มือของเขาเข็มจิ้มส่งจิ้มซิมก็อยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็มีใบเสร็จมาให้นะครับตัวนี้นะครับเรียกว่ามากันครบกล่องเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับสีโกลหรือสีทองนะครับ128 GB นะครับผมเรียกว่าใช้งานกันยาวๆนะฮะเครื่องสภาพสวยๆพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับถ้าใดสนใจนะครับทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้นะครับหรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ